อยู่กับเรา อี คิว กันอีกแล้ว วันนี้ จะมืดนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกม เราไม่ได้ มาโฆษณาอะไรนะ เราจะมีเรื่องมาบอก ซึ่งเรื่องมันก็คือ ไม่ใช่เรื่องเกมนะ เออ เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องเกม Five Nights at Freddy's ไหนบอกว่าไม่ใช่เรื่องเกม ก็ เรื่อง Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งอาจจะไม่ได้ทำถึงตี หกนะครับ อาจจะไม่ได้ทำตีห้าด้วย เพราะว่าเราเอาแค่คลิปเดียว เออแล้วผมไปกด ก็ เดี๋ยวพวก Five Nights นะครับ ก็จะรอสักเดือนหน้า โอเคไหมครับ รอเดือนหน้า อดทนนิดนึง อดทน เดือนเดียว เดือนเดียว นะครับผม ข่าว ที่จะบอกเขาว่า ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าผมจะทำคืนที่สอง ซึ่งคืนที่หนึ่งตีห้าน่าจะไม่สำเร็จแล้วนะครับ น่าจะทำได้ เท่าที่จะทำได้ครับ ถ้าอันไหนทำไม่ได้เราก็ปล่อยไป แต่ถ้าถ้าทำยังไม่ได้ก็เดี๋ยวก็จะทำให้ สักนิดนึง ถ้ามีแรงกล้าอยู่นะ <laughs> โอเค ข่าวเตือนแค่นี้นะครับทุกคน เดือนหน้า Five Nights พวกเราจะเจอกัน บาย